สิปอกอยู่ในป่านี่เลยค่ะ แต่ละหม่องแต่ละบ่อนก็เกิดบ่พร้อมกันเนาะจ้ะพี่น้องคะเนี่ยค่ะ หน่อของเขาก็สิเป็นประมาณนี้จ้ะ หักอย่างเดียวค่ะ บ่สับนะคะ เนี่ยค่ะ มาพบพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้องคะกับบรรยากาศป่าหน่อไม้อยู่ในอเมริกาเนาะค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นรอบสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้องคะของปีเนาะจ้า หน่อไม้อยู่นี่นะคะก็ออกทุกช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะพี่น้องคะ ระยะเวลาการเก็บก็ประมาณหนึ่งเดือนเนาะจ้า หน่อน้อยๆแหนงมันเราก็บ่เอาจ้ะพี่น้องคะเดี๋ยวฝรั่งเพิ่นก็มาตัดถิ้มเนาะค่ะ เราก็สิเก็บแต่หน่อแบบนี้จ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ กำลังพอดีค่ะ ลมเย็นส่วยส่วยพี่น้องจ้า ยังมีพอได้เก็บอยู่จ้ะพี่น้องคะ นะคะ คันหน่อไกลน้ำแหน่เขาก็สิบ่อวบเด้อจ้ะ ประมาณนี้ค่ะ หาแป๊บเดียวค่ะพี่น้องคะนะคะหน่อไม้อเมริกาก็หาง่ายแนวนี้แหละเนาะจ้า เดี๋ยวน้องพิมมี่ก็สิเอามาเก็บใส่กระสอบจ้ะพี่น้องคะหน่อกำลังพอดีเลยเนาะค่ะ สำหรับฤดูกาลหาอยู่นี่จ้ะพี่น้องคะก็มีระยะเวลาประมาณเดือนเดียวเนาะค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เขาก็สิยาวแล้วจ้ะพี่น้องคะก็บ่ต้องย้านเด้อค่ะว่าสิสูญพันธุ์จ้ะเนื่องจากว่าหน่อไม้อยู่นี่หลายค่ะพี่น้องคะ ฝรั่งเพิ่นก็บ่กินนำเนาะจ้า รสชาติแซ่บเด้อพี่น้อง ออกบ่ขมเลยค่ะ ออกหวานๆแล้วก็กรอบๆนำจ้า เนี่ยค่ะ หน่อน้อยหน่อใหญ่นะคะ เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงเนาะจ้ะพี่น้องคะ ไว้ถ้ากินในช่วงหน้าหนาวหน้าหิมะจ้า ส่วนตัวแล้วนะคะน้องพิมมี่เป็นคนมักเข้าป่าหาหน่อไม้จ้ะพี่น้องนะคะ ก็ได้มาอาศัยอยู่ที่รัฐเวสต์เวอร์จิเนียนี่เข้าปีที่เจ็ดแล้วค่ะ บรรยากาศภายในป่าไผ่กะบ่รกหลายเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ เว้าไปหลายวิดีโอแล้วเนาะค่ะ บ่มีงูแล้วก็บ่มีสัตว์ร้ายต่างๆนะคะ นอกจากกวางค่ะ นี่ค่ะ หน่อนี่เจ้าสิอวบอ้วนไปไสพี่น้องงามคักค่ะ นะ หน่อสวยๆเลยค่ะ หน่อเขาเริ่มยาวแล้วจ้ะพี่น้องคะ เลือกเอาแต่หน่อพอดีเนาะจ้า ยาวเร็วแรงพี่น้องค่ะ สามมื้อผ่านไปเนาะค่ะ อุ้ยหัก พี่น้องเบิ่งจุ่มนี่ค่ะ ยาวเบิดละจ้า เนี่ย แต่ว่าปลายของเขาก็ยังกินได้เด้อจ้าพี่น้อง หน่ออวบๆเลยค่ะ อืม พิมพ์สิเอาไปเผา เฮ็ดหน่อไม้ถุงจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ อุ้ย สวยๆเลยค่ะ มารอบนี้ปอกให้พี่น้องเบิ่งในป่าเลยค่ะ มันหนักนะคะ ข้อยสิแบกเมือเฮ็ดหยังเนาะจ้ะพี่น้อง ตอนนี้นะคะหน่อไม้ก็เริ่มที่สิยาวแล้วจ้ะพี่น้องคะ แต่ว่าก็ยังเก็บได้อยู่นะคะ นี่ค่ะ พิมพ์ก็สิเอาส่วนปลายนี่นะคะ ไป นี่ค่ะ เฮ็ดหน่อไม้ถุงหน่อไม้อัดจ้ะพี่น้องคะ ไว้ถ้ากินในช่วงหน้าหนาวหน้าหิมะนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ปอกให้พี่น้องเฮาเบิ่ง อันนี้ก็กินได้เด้อค่ะ หน่อสวยๆเลยค่ะ แนวมันหนักเนาะ สิแบกเมือเฮ็ดหยัง ป๊าดพี่น้องบ่เก็บบ่ได้แล้วนะคะ รอบสุดท้ายแล้วเนาะจ้า พ้อกันอีกทีปีหน้าเด้อพี่น้องเด้อ หน่อไม้อเมริกาจ้า หักอย่างเดียวค่ะ บ่สับนะคะ เนี่ยค่ะ หน่อกำลังพอดีเลยจ้า ยังมีให้เก็บอยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะ อืม หน่ออวบๆเลยค่ะ มา ทางนี้ต่อจ้ะ ซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ มื้อนี้นะน้องพิมมี่บ่แบกเมือดอกเด้อจ้า สิปอกอยู่ในป่านี่เลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อืม หน่อสวยๆเลยค่ะ มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้น้องพิมมี่บ่แบกเมือให้หนักดอกเด้อจ้า สิปอกอยู่ในป่านี่เลยค่ะ ลักษณะหน่อนะคะกะสิเริ่มยาวแหน่แล้วจ้ะพี่น้องคะ น้องพิมมี่นะคะกะสิทำการปอกนะคะ แล้วก็เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงเนาะจ้า ไว้ถ้ากินในช่วงหน้าหนาวหน้าหิมะจ้า สำหรับเปลือกของเขานะคะ พวกกวางก็สิมากินเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ หน่อสวยๆเลยค่ะ อุดมสมบูรณ์จ้ะพี่น้องค่ะ รัฐนี้เนาะค่ะ ถือว่าโชคดีจ้ะ ที่มีหน่อไม้สดๆเก็บกินแบบนี้ทุกปีเนาะค่ะ อากาศก็บ่ร้อนเด้อจ้ะ ช่วงนี้กำลังพอดีเลยค่ะ ขอบพระคุณเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนเด้อค่ะสำหรับการติดตามรับชมเพจน้อยๆเพจนี้เนาะค่ะ ถ้ามักก็กดไลค์ถ้าถูกใจก็กดแชร์เด้อจ้า ฝากติดตามชีวิตบ้านๆในชนบทอเมริกา กับน้องพิมมี่ศรีอีสานนำค่ะ เอาไว้พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ